พ่อ พ่อ เฮ็ดหยังพ่อ
โอ้ย อย่าปาก ตักครีมแมงมาทา
พากันเฮ็ดอีหยังน่ะนะ
เอ้า โอ้ย ข่อยกะทาครีมตั๊วเนาะ อันเจ้าข่อยได้ล้านวิว ข่อยได้ออกโทรทัศน์เฮ็ดจั่งใด หน้าข่อยกะแหล่ตั๊วเนาะ
ป๊าด อยู่นำกันมา 10 ปี บ่เคยทาครีมจักเทื่อ
อุ้ย หาเจ้าไปพ้อเอฟซีขาวๆ ก็ให้หน้าขาวๆ หาเจ้าเอฟซีผู้สาวนี่มาพ้อเฮ็ดจั่งใด เฮ้ย ออกโทรทัศน์ก็อยากอายคนตั๊วเนาะ
เอ้า ขาวคักว่าปะเนี่ย
โอ้ย
อ้าย ไปไป ไปเฮ็ดเวียก
เดี๋ยว เฮ็ดคอนเทนต์อยู่เนี่ย จักหน่อยจั่งไป
อ้าย ใกล้สิได้ไปไปอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจักหน่อย คอนเทนต์อยู่
อ้าย เป็นตาได้ไปง่ายบ่อยู่เนี่ย
เดี๋ยว อย่าฟ้าวกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพิ่นอยู่เดี๋ยว
เอามานี่แน่นะ โทรศัพท์อยากจะคอนเทนต์ คอนเทนต์เนี่ย
โอ้ย
เจ้าหาหยังพ่อใหญ่
เอ้า หาโทรศัพท์ เห็นโทรศัพท์ข่อยบ่เมีย ข่อยดึกโทรศัพท์ถิ่มยังมา ยากแต่นำคอนเทนต์หลาย มื้อใดก็ยากแต่นำคอนเทนต์ ยามคืนก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย หมู่บอกให้กดไลค์กดติดตามหมู่ก็กด อย่าว่าซั่นบ่ได้หลับได้นอน มาหาซอยข่อยแหน่ โทรศัพท์ข่อยอยู่ไสบุนี่ ตายตายตาย
เขา
มา มา มากินข้าวบัดนี้ มากินข้าว เอา กินข้าว
นำหาแนวมาให้กินหลาย
เอา กินข้าว
จ้ำข้าวกับบักโม
เอา เจ้าก็บอกของหาของมาสู่กินเนาะ กินเนี่ย บักแตงโม บักแตงโมอิหยังก่อเขาว่า นี่เขาเอิ้นว่าบักแตงโมหยังนี่
เจ้าบักแตงโมหยังจ้ำก็บ่ถืกอยู่นี่
กิน จ้ำนี่แซ่บเนี่ย แซ่บ แซ่บ
ที่ทั่วเนี่ยอัน
เอา เจ้าก็บอกหากินข้าวมาสู่เจ้ากินเนาะ
จ้ำข้าวกับบักโมมันแหม
เอาไก่มันก็ใหม่แล้วเนาะ ก็กินข้าวกับบักแตงโมนี่ล่ะ บักแตงโมอันนี้นี่แหละหยังก่อ
จักบักแตงโม
บ่แม่นบักแตงโมธรรมดา บักแตงโมแดงจิตรกรนี่เนี่ย
อ๋อ แดงจิตรกร
มันบักแตงโมจินตหราบ่แซ่บ
ตายไปแล้วแม่นเรื่องแดงจิตรกร
บักแตงโมแดงจิตรกรแซ่บกว่าแตงโมจินตหราอีกเจ้า อ๋อ จ้ำจ้ำกินแซ่บ
ทำท่าสิกิน
มา มาพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ เอา อุ้ย เจ้ามากินข้าว เอา เจ้ามากินข้าวนำข่อยแม่ เอา ย้ายหนีง่าย บอกเออ มากินข้าว โอ้ มานึ่งข้าว เอา มานึ่งข้าวซอยติ นี่ก็ได้ เมียก็บ่ทันได้ตื่นอยู่ มานึ่งข้าวซักกุเต เมียก็บ่ทันลุกอยู่ นอนอ้วนนอนขี้อยู่ในบ่อนนอนพุ้นน่ะ ยากแต่นำคลิปเดียวมื้อใดก็ได้ บ่ได้เงิดเด้ นึ่งข้าวกินเป็นอยู่ บ่นึ่ง นึ่งเองก็ได้เนาะ